เด็กอ้วนน่ารักจริงเหรอ ภาวะอ้วนในเด็กวัยเรียน รู้ก่อนป้องกันได้ มีน้องๆคนไหนรู้ไหมคะ ว่าโรคอ้วนเกิดจากสาเหตุอะไร พฤติกรรมการกิน ครอบครัว ไม่ออกกำลังกาย พันธุกรรม และสิ่งแวดล้อม ปัญหาด้านสุขภาพที่เกิดจากโรคอ้วนในเด็ก เบาหวาน นอนกรน หัวใจหยุดเต้นขณะหลับ ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง ขาดความมั่นใจในตนเอง
รู้ได้อย่างไรว่าเราอ้วน หนึ่ง ชั่งน้ำหนัก สอง วัดส่วนสูง ค่าที่รวมกันได้นำมาเทียบกับกราฟ บี เอ็ม ไอ ถ้าเปอร์เซ็นไทล์เกิน เก้าสิบห้า ถือว่าอ้วน เราไปดูกันดีกว่าว่าเกณฑ์คัดกรองมีอะไรบ้าง ถ้ามี สามในสี่ ถือว่าเสี่ยง หนึ่ง คอดำ สอง นอนโกรน สาม นั่งหลับในห้องเรียน สี่ พ่อแม่เป็นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง และโรคหัวใจ
หก วิธีป้องกันโรคอ้วนในวัยเรียน หนึ่ง ติดตามการเจริญเติบโตให้อยู่ในเกณฑ์ สอง หลีกเลี่ยงอาหารที่ให้พลังงานสูง สาม หลีกเลี่ยงขนมขบเคี้ยว สี่ หลีกเลี่ยงขนมหวานจัด ห้า เน้นรับประทานอาหารผักใบเขียวและผลไม้ หก ออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที
แล้วพ่อแม่สามารถช่วยอะไรลูกได้บ้าง พ่อแม่สามารถช่วยได้ดังนี้ หนึ่ง วางแผนการกินร่วมกัน สอง การควบคุมเรื่องขนมขบเคี้ยว สาม ตั้งข้อตกลง สี่ จำกัดหน้าจอโทรศัพท์ ห้า ไม่ซื้อของที่มีไขมันและน้ำตาลสูง หก ชวนลูกออกกำลังกาย
น้องๆสามารถเข้าไปกรอกแบบคัดกรองออนไลน์ได้นะคะ โดยมีวิธีดังนี้ วิธีที่หนึ่ง ผ่านทางเว็บไซต์โดยตรง วิธีที่สอง ผ่านทางสมาร์ทโฟนโดยใช้ คิว อาร์ Code วิธีที่สาม ผ่านเว็บไซต์สำนักโภชนาการ
ปัญหาฟันผุ
เรามาดูสาเหตุของฟันผุกันนะครับ ฟันผุเกิดจากสาเหตุหลักๆทั้งหมด สี่ อย่าง ได้แก่ จุลินทรีย์ อาหาร ฟัน และเวลา ซึ่งแบคทีเรียช่องปากจะทำปฏิกิริยากับคราบอาหารที่ติดตามซอกฟัน จึงเกิดเป็นกรด สามารถทำลายผิวเคลือบฟัน จึงเกิดเป็นฟันผุได้นะครับเด็กๆ
เรามาดูอาหารที่ทำให้ฟันเด็กๆเป็นคราบกันเถอะ มีดังนี้ ชา กาแฟ น้ำอัดลม ทอฟฟี่ ลูกกวาด
เรามาทำความรู้จักกับสี่ระยะของฟันผุกันเถอะครับ ฟันผุระยะที่หนึ่งยังไม่มีอาการเสียวฟัน ฟันผุระยะที่สองมีอาการเสียวฟันแล้วนะครับ ฟันผุระยะที่สามเสียวฟันและปวดปวดหายหาย และระยะสุดท้ายระยะที่สี่มีอาการปวดบวมและฟันโยกนะครับ
การแปรงฟันอย่างถูกวิธี วางแปรงเอียง สี่สิบห้า องศา ระหว่างเหงือกและฟัน ขยับเล็กน้อย สามถึงสี่ ครั้ง เพื่อนวดเหงือกเบาๆ ฟันบนขยับแล้วปัดลง ฟันล่างขยับแล้วปัดขึ้น แปรงฟันด้านบดเคี้ยว ฟันด้านในบนและล่างดันแปรงออกมาเบาๆ
แปรงฟันสองสองสองคืออะไร สองครั้ง สองนาที สองชั่วโมง สองครั้ง แปรงฟันวันละสองครั้งเช้าและก่อนนอน สองนาที แปรงฟันนานครั้งละสองนาที สองชั่วโมง งดกินอาหารและเครื่องดื่มอย่างน้อยสองชั่วโมง
วิธีป้องกันฟันผุ ฝึกนิสัยไม่ทานขนมจุบจิบ อาหารรสหวาน เลือกอาหารว่างที่มีประโยชน์ไม่ทำให้ฟันผุ เช่นนมจืด บ้วนปากหลังดื่มนมหรือหลังรับประทานอาหารทุกครั้ง แปรงฟันวันละสองครั้ง เวลาเช้าก่อนนอน และฝึกแปรงฟันอย่างถูกวิธี ไปพบทันตแพทย์ตรวจฟันเป็นประจำทุกหกเดือน เพียงเท่านี้ก็จะทำให้เด็กๆมีฟันที่แข็งแรงและไม่เกิดปัญหาฟันผุอีกต่อไป